อร่อย อร่อยหวาน กวางตุ้งมีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ อันนี้ผักชี ต้นหอมอยู่นี่ อยู่ข้างล่าง ต้นหอม มีมะเขือเทศ เพิ่มน้ำปลาร้าลงไปอีก กวางตุ้งดอก สวย อร่อย มากินข้าวกันค่ะ ใครยังไม่กินข้าว กระดูก และดวงตาให้แข็งแรงนะคะ เพื่อนๆจ๋า กินทุกวันทุกวันดีนะคะ อร่อยมาก นี่บำรุงร่างกาย มีขิงช่วยขับลม อืม ปลาร้านี่ปลาร้าเป็นขวด บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ค่ะ เสริมสร้าง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อืม ปลาร้านี่ปลาร้าเป็นขวด อร่อย อร่อยหวาน กวางตุ้งมีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ อันนี้ผักชี ตัวแดง น้ำพริกตาแดง เอใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ นี่บำรุงร่างกาย มีขิงช่วยขับลม ข้าวเหนียวติดมือ จิ้มข้าวเหนียวนี่ สู้ๆต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวก็ผ่านนะคะ โชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ อืม ปลาร้านี่ปลาร้าเป็นขวดไหมคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ เช้าเช้ามามีหมอกดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ร้อนร้อน อืม ปลาร้านี่ปลาร้าเป็นขวด แดง น้ำพริกตาแดงเอใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ ร้อนไหมคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ เช้าเช้ามามีหมอกดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ร้อนร้อนสู้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวก็ผ่านนะคะ โชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ สู้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวก็ผ่านนะคะ โชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ ร้อนมากินน้ำต้มเห็ดกันค่ะ เห็ดสามอย่างดีต่อร่างกาย ดีต่อร่างกายนะคะ เย็นเย็นชื่นใจค่ะเพื่อนๆจ๋า สู้ๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ สวย อร่อย มากินข้าวกันค่ะ ใครยังไม่กินข้าว เรามากินมะเขือเทศกันค่ะเพื่อนๆจ๋ามะเขือเทศดีต่อร่างกายนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีวิตามินสูงแดง น้ำพริกตาแดงเอใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ ร้อนมากินน้ำต้มเห็ดกันค่ะ เห็ดสามอย่างดีต่อร่างกาย ดีต่อร่างกายนะคะ เย็นเย็นชื่นใจค่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยอร่อยหวาน กวางตุ้งมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ อันนี้ผักชี ตัวแดง น้ำพริกตาแดงเอใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋าเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ร้อนไหมคะวันนี้ร้อนเพิ่มน้ำปลาร้าลงไปอีก กวางตุ้งดอก อร่อยอร่อยหวาน กวางตุ้งมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ อันนี้ผักชี สดนะคะ สวย อร่อย มากินข้าวกันค่ะ ใครยังไม่กินข้าวแดง น้ำพริกตาแดงเอใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ ร้อนมากินน้ำต้มเห็ดกันค่ะ เห็ดสามอย่างดีต่อร่างกาย ดีต่อร่างกายนะคะ เย็นเย็นชื่นใจค่ะเพื่อนๆจ๋า กระดูก และดวงตาให้แข็งแรงนะคะเพื่อนๆจ๋ากินทุกวันทุกวันดีนะคะ อร่อยมาก สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋าเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆร้อนไหมคะวันนี้ร้อน เนื้อ ต้มเกลือ ต้มเกลือเฉยๆเอามากินกับน้ำพริกไตร้อนไหมคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ เช้าเช้ามามีหมอกดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ร้อนร้อน อืม ปลาร้านี่ปลาร้าเป็นขวดค่ะ เสริมสร้าง อืม ปลาร้านี่ปลาร้าเป็นขวดแดง น้ำพริกตาแดงเอใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ ร้อนไหมคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ เช้าเช้ามามีหมอกดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ร้อนร้อนนี่บำรุงร่างกาย มีขิงช่วยขับลม เอต้มจนเปื่อย ต้มใส่เกลือเฉยๆนะคะ เอาไว้กินกับน้ำพริก ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋าเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆร้อนไหมคะวันนี้ร้อน เปื่อย อร่อย มากินข้าวกันค่ะใครยังไม่กินข้าว นี่บำรุงร่างกาย มีขิงช่วยขับลม เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ท่านที่ผ่านแล้วก็ขอให้ได้ยอดวิวสูงๆท่านที่ยังไม่ผ่านก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ท่านที่ผ่านแล้วก็ขอให้ได้ยอดวิวสูงๆท่านที่ยังไม่ผ่านก็ เอต้มจนเปื่อย ต้มใส่เกลือเฉยๆนะคะเอาไว้กินกับน้ำพริก สู้ๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ เรามากินมะเขือเทศกันค่ะเพื่อนๆจ๋ามะเขือเทศดีต่อร่างกายนะคะเพื่อนๆจ๋ามีวิตามินสูงนะ อืม ปลาร้านี่ปลาร้าเป็นขวดบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อร่อย อร่อยหวาน กวางตุ้งมีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ อันนี้ผักชี ข้าวเหนียวติดมือ จิ้มข้าวเหนียวนี่ อืม ปลาร้านี่ปลาร้าเป็นขวด ข้าวเหนียวติดมือ จิ้มข้าวเหนียวนี่ อืม